Square Enix เตรียมตัวเปิดเกม Final Fantasy ภาค 16 ในงาน PlayStation 5 Showcase ในวันพุธนี้นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับอูเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงโปรเจกต์ที่ทาง Square Enix ก็ได้มีการทำเกี่ยวกับเกม Final Fantasy ทุกๆ คอนโซลตัวใหม่ที่จะออกมา ทุกๆคอนโซลใหม่นะครับ จะมีเกมซีรีส์ Final Fantasy อยู่คู่กับเครื่อง PlayStation ทุกภาคนะครับ ซึ่งนะครับก็จะหลุดไปไหนไม่ได้เลยครับ โดยจะมีแค่เกมเดียวเท่านั้นในตอนนี้นะ คือเกม Final Fantasy ภาค 16 นั่นเองนะครับ ที่ได้มีการ เตรียมที่จะเปิดตัวในวันพุธนี้นะครับ ซึ่งเป็นข่าวหลุดข่าวลือที่ออกมานะครับ เพราะว่าคือถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2013 นะครับ ถ้าใครเคยได้มีโอกาสดูเจ้าตัว Final Fantasy Tech Demo ที่ชื่อว่า agni's Philosophy นะครับ เป็น tech demo ที่เหมือนกับเป็นการ showcase ภาพกราฟิกที่เหมือนกับ run ภาพออกมาได้แบบ smooth มากๆ และเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่คอนโซลของ PlayStation 4 เลยด้วยซ้ำนะครับ ดูภาพกราฟิกแล้วเนี่ยมันน่าจะล้ำสมัยกว่านั้นนะครับ ในช่วงเวลาปี 2013 ที่ผ่านมานะครับ ได้มีการโชว์เรื่องราวของสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดแดงนะครับ ที่เหมือนกับจะมีพลังเวทด้วยนะครับ โดยจะมีการเล่าถึงเรื่องราวของ นางเอกเนี่ยหนูเหมือนจะเป็นกลุ่มคนคนหนึ่งนะครับ ที่เหมือนกับจะใช้พลังเวทได้ และกำลังจะหล่อหลอมเอาอสูรตัวหนึ่งขึ้นมาอยู่นะครับ อยู่ดีมีเรา ผู้ก่อการร้ายนะครับ ได้บุกเข้ามาใช้อาวุธปืนกลนะฮะยิงนะฮะใส่พวกจอมเวททั้งหมดเลยนะครับผมและนางเอกก็พยายามเอาตัวรอดออกมาจากเหตุการณ์นั้นนะครับ นี่เป็นแค่ text demo ที่เป็นการนำเสนอภาพกราฟิกเฉยๆนะครับว่าซึ่งก็เหมือนกับว่าจะเอาไปใช้ในเกม Final Fantasy ภาค 15 ด้วยนะ ในเรื่องของการใช้เป็นภาพยนตร์ CG นะครับ แล้วก็ตัว cutscene ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกันบางส่วนนะจนกระทั่งในการเปิดตัวเกมและคอนโซล PlayStation 5 นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทาง Square Enix ได้มีการเปิดตัวชื่อเกมใหม่นะครับ เป็น title ใหม่ที่มีชื่อว่า Project Athia นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ทาง Square Enix ได้การันตีว่าจะเป็นเกมใหม่ แล้วก็เป็นเกม Next Generation Open World RPG นะครับ โดยพัฒนาโดย ทีมพัฒนา Final Fantasy ภาค 15 นะครับ แล้วก็ใช้ Engine อย่าง Illuminus Engine เดียวกับ Final 15 ด้วยนะครับ แต่ว่าภาพกราฟิกเนี่ยมันคนละชั้นกันเลยนะครับ กับที่เราเคยเห็นกันมาในภาค 15 นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของภาพกราฟิกที่มีข้อจำกัดแบบ PlayStation 4 อีกแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นอีกเกมที่น่าสนใจที่ดูเหมือนว่านะครับ ดูเหมือนว่าผมมองอย่างนี้ฮะ มันคือเป็นการเปิดตัวชื่ออีกหนึ่งชื่อก่อนนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อทีหนึ่งในเกม Final Fantasy ภาค 16 นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่น่าจะเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวลือข่าวหลุดของเรื่องราวนี้ออกมานะครับ โดยคนที่เขียนบทของเกม Project Athia เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นคนที่เขียนบทแล้วก็ภาพยนตร์อย่าง Star Wars Rogue One ด้วยนะครับผมซึ่งได้มือเขียนบทที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่ง ในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นภาค 16 นะฮะเพราะว่ามันมีข่าวหลุดออกมานะครับจากทางเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ได้มีการเปิดเผยออกมาว่า Final Fantasy ภาค 16 นะครับจะมีการประกาศในวันที่เปิดตัวงาน PlayStation 5 Showcase นะครับซึ่งจะเป็นการเปิดตัว เกมใหม่ๆทั้งหมด 40 นาทีด้วยกันนะครับ โดยหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเกมอย่าง Final Fantasy ภาค 16 นั่นเองนะฮะที่ถูกมีการเลื่อนแล้วก็ถูกตัดออกไปจากเนื้อหาในงานช่วงมิถุนายนที่เปิดตัวเครื่อง PlayStation 5 ออกไปนะครับซึ่งทำให้นะครับตัว Final Fantasy ภาค 16 เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะทาง Square Enix นะครับก็มีการเผยไตบางอย่างให้กับทางเราได้ทราบกันด้วยนะครับว่าทาง Square ได้มีการเปิดตัว Twitter Account ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Final Fantasy 16 นะครับแล้วก็มีการจดทะเบียนเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Final Fantasy ภาค 16 ในของค่าย Square เองด้วยนะฮะแล้วก็แถมนะครับทางคุณชินจินะฮะฮาชิโมโตะนะครับได้มีการรีทวิตงาน PlayStation 5 ด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีการรีทวิตอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีการเปิดตัวเกมใหม่ของทางค่าย Square แน่นอนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า Project Athia อาจจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่แอบแฝง ในส่วนของตัว Final Fantasy ภาค 16 ไว้นะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวภาพกราฟิกตัวละครหญิงที่ใช้เวทมนต์แล้วก็ตัว gameplay นั้นก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่เหมือนกันนะฮะในส่วนของตัวเกมนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้มาต่อกันละกันสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์เกมแล้วว่าข่าวลืออื่นๆนะฮะในไงก็ขอบคุณที่ท่านเข้ารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเกม Final Fantasy ภาค 16 อยากให้มันเป็นแบบไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับเพื่อนๆสนไหนสนใจก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับผมที่ปุ่มสมัครนั่นเองนะฮะยังไงก็ขอบคุณที่ท่านที่เข้ารับชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ